เตนะวุตาระสเตอัตตจัตตาริสสหัสเกวิสติสตสหัสนินามามิเสระสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอัตตสโต
เสวนาจะ
ปาลานังปันติปัญจวินายโยจะโสสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิโตปาตานังพุทธทารัสสสังฆโหอนาคุลาจักมัตตาเอตัมมังคลมุตตมังกานันจะธรรมจาริยาจายาตากานันจะสังฆโหอนาวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติเวลาติ
เมโสเอตมังคลมุตตมังคลโวจานิวะโต
จะสันตุติ
จักตตัญโยตากาเลนะธรรมสวนา
เอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจะสตสมานานันจะทัสสนา
กาเลนะ
ธรรมสกัจจาเอตัมมังคลมุตตมังนะโกจะพมจาริยาจะสิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกาธรรมเมติตันเตสัมมังคลมุตตมังติมหามังคลสุตตัง
จิตชีวิตัง
อิทาวะโหระจติอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสัตตัมปัสสตาจตาริเอตานิโยคานิโหนติเตตากินายาสุขตาสสาวกะเอเตสุเทนานิมหาภาลานิเอตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามานาสาทาเลนะนิกามิโนโคตัมมาสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหรัตถมุทานิพุติพุชมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินังปุรานังนวังนันติสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวะสมิเปกินาภิชาตายัมปฏิโกอิทัมปิสังเกนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุอปริมาณังอุทังอตุจติริยัญจา สัมปทังอเวรังอสัมปทังติทันจารังนิสิโนวาสยโนวายวัตสวิคตามิโตเอตังสติงอธิทายาพมะเมตังวิหารังอิธรรมาอุทิติจา
อิมิติกาสัตตปฏิโอนานาเวสาระโกโมเสกากาตเมสัพพะกตเมปริตาปฏิกามันตุภูตานิโสหานะโมภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสัตตเทวโยอิติโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิ วะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุปุเรสัพพะกุณากโร อิเมอนุ โรโตสาริปุตโตจัตถกิเนโกตัญโญปิติภะคะสมิโมคคัลลาโนวามะเกตะกิเนสวะเนไมหังอาสุอานันทาราหุโลกัสสะโปจะมหานาโมโอภาสวะมาโสตะเกเกสันโตปิติภะคะสมิสุริโยวะปะภะกะโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกะโวกุมารังกัสสะโปเตโรมะเหสิจิตวะทะโกโสไมหังวันทะเนนิจจปฏิทัสสิกุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจาอุปาลินันตาสิวาริเทระปะ
เลยถึงบอกเอาไปเถอะ เดี๋ยวจะได้รับพร ดึงเนอะดึงเนอะโอ้เอาไปผูกข้อไม้ข้อมือละอ่อนที่ให้กี่หอนี่นี่เต็มเลย เอาละเอาละ เออเออเออ เดี๋ยวค่อยมัดเดี๋ยวค่อยมัดมือ มาถวายพระมาหรือยังเอามาเรียบร้อยแล้ว เอาเมนเรียงคิวเลย อ่าเรียงแถวเรียงแถวไม่ใช่เรียงคิวเรียงแถว <laughs> วันนี้เลี้ยงเลี้ยงกระเพาะปลา วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศสตาร์นามูลเป็นกระโจมด้วยเนอะ ไผ่ไผ่ฟาดไผ่ยิ่งก็บอกว่าอย่าง <laughs> เอ่อวันนี้ประชาประชาศรีเป็นเจ้าภาพเลี้ยง เลี้ยงรู้กันรู้ว่าวันพญาวันนี้ตำบลหน้าผม จะไม่เคยไปไหนอยู่ วัดไหนก็วัดนั้นเนี่ยโอ้วัดท่าตอนจองมาตลอด ผู้จานเมื่อกี้ไปไหนผู้จานผู้จานมาหลวงพ่อ ถวายผู้จานหน่อยผู้จานสี เอาละเอาละ เอาเอากัน แม่ด้วย เอาไปจีมามาโอ้ มาหลาย มาหลายอยู่มาหลายอยู่
นั่งตามสบาย ตามสบาย นั่งตามสบาย ก็ถวายได้ อนุญาตสบาย ก็ โมทนาสาธุ โดยเฉพาะปีใหม่เมืองเหนือเฮานี้ก็ถือนักถือหนา ว่าการ ดำหัว หรือคารวะครูบาอาจารย์เจ้านั้นถือว่าเป็นหน้าที่ ที่พวกเราจะต้องประพฤติปฏิบัติ อันนั้นก็ ก็ขอขอบคุณโดยเฉพาะท่านเจ้าคุณก็คงจะเป็นคนต้นคิด แต่ก็มีกันทุกปี มีกันทุกปีปีนี้เห็นว่ามีป้ายขึ้น บางคนก็ว่าหัน ก็เป็นที่เป็นประตูวัด บ
คนมาขึ้นวัดผมก็ได้หันนะ ก็ ปีหนึ่งผ่านมาหมู่เฮาก็คงจะ ได้ ประสบการณ์ ประสบการณ์นั้นมีอยู่สองอย่าง เรื่องดี กับเรื่องไม่ดี ชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง แต่ดีเนี่ยขอให้มันนักหน่อย อันบ่ดีก็ห้ามบ่ให้ได้เลย เลิกเนาะ ยิ่งห้ามมันก็ยิ่งยุ ยิ่งห้ามมันก็ยิ่งยุ แต่ก็ขอให้มันเหลือนักหน่อย เรื่องดีนะ ฉะนั้น ธรรมะ ธรรมะเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องความสามัคคี ความแตกแยก หน้าที่ที่เรามีอยู่เนี่ยทำให้ให้ดี อยู่ในหน้าที่ในการเป็นลูกน้อง ก็ทำหน้าที่ลูกน้องก็ดี เปิดตั้งก็เป็นรอง ก็คือทำหน้าที่รองก็ดี อย่ามีแค่เป็นหัวหน้า บางคนเป็นลูกน้อง ก็ตั้งเป็นรองแค่เป็นหัวหน้าเนี่ยวันนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ ผิดหน้าที่ เออเมื่อเขาตั้งให้เป็นผู้ช่วย ใช้มาเตอะ ใช้มาเตอะอย่าได้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องครับผมครับผมขอรับ ครับผม ยากมันยาก ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดครับผมครับผมทำไปเถอะ ในฐานะ ที่ ได้รับมอบหมาย อันนั้นแหละคือหน้าที่ของคนเรา คนเราเนี่ย ถ้ามีเครดิตได้เนี่ยชีวิตรอด เลิศเนาะ เขาบอกว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือไอ้ตรงนี้เนี่ย ที่รัก ทำจะได้กับทำเถอะแต่ขอให้ เป็นคนที่น่าเชื่อถือ อู้อย่างคนก็เชื่อ เมื่ออู้อย่างคนก็เชื่อโอ้มีอย่างคนก็ช่วย ฉะนั้น ฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยต้องใช้ให้ถูก ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันมีค่าสำหรับเรามาก แต่ใช้ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก สูด ความ ดีความงามของมนุษย์ ของธรรมะไว้ทั้งนั้น สิ่งบดีบางงามนั้นก็ขอให้รู้ ดีชั่ว ขอให้รู้ ถ้ารู้แล้วก็มาถลำ บางทีถ้าบอกรู้แล้ว แต่ยังขืนทำนั่นก็เรียกว่าถลำ ประมาทเมื่อประมาทชีวิตนั้นก็ ล้มเหลว เมื่อชีวิตล้มเหลวในชาติทั้งชาติเนี่ยปรากฏน่าเสียดาย เมื่อมานึกถึงทีหลังแล้วว่าเราเนี่ยมันน่าเสียดาย แต่ถ้าหากว่าผิดพลาดไปปีนี้ เรายังหนุ่มแน่นอยู่ก็มีโอกาสได้ เอาวิกฤตนั้นเป็นโอกาส ได้ในการสร้างเนื้อสร้างตัว หมู่เฮานั้นได้บวชได้เรียนมาแล้ว รู้ ถ้าเป็น ของใส่ได้เร็วมีที่ใส่ละ รู้รู้มาก โดยเฉพาะ หมู่เฮาเรียนปริญญาธรรมมาด้วยยิ่งดียิ่งได้เปรียบมากมาย แต่บางคนเอาความฉลาดนั้นไปใช้ทางผิด ไปใช้ทางผิดไปเชื่อพระพุทธเจ้าอ่ะเนอะไม่ก็ เชื่อพระพุทธเจ้า ศีลห้านั้นรักษาไม่ได้ อันนี้หลัง ศีลห้ารักษาไม่ได้ บ่มีอย่างเหลือละบางคนนี่ เหลือน้อย เสียนัก แต่ห้าข้อนี่เหลือนักหน่อยจะดี ดีมันเหลือน้อย ชีวิตตลอดฉะนั้นหลวงพ่อก็ขอโมทนาสาธุโดยเฉพาะคุณเลิศมหานิมาทั้งนั้นเนี่ยมีหลานบุญไม่ใช่มหา ไม่ใช่ลูกศิษย์ นี่เพื่อนเพื่อนรุ่นรุ่นน้องปีหนึ่ง อยู่ด้วยกันกินด้วยกัน คุณก็ ชีวิต ก็น่าเอามาเป็นตัวอย่าง รวยจนไม่ต้องพูด แต่ขอให้สุจริตชนนะ มันก็มันภูมิใจ ทำมาหากินเป็นสุจริตไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายเงินมากน้อยไม่เกี่ยว แต่ครอบครัวมีความสุข ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ถ้อยฟังคำ นั่นแหละชีวิตที่สมบูรณ์ไม่ใช่รวยหรือจน แต่ขอให้มีคุณธรรมในใจสำคัญ อย่างที่หลวงพ่อพูดว่าเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ และค่าของความเป็นคนมันอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่งาน ดูคนดีให้ดูที่งาน ดูลูกดูหลานให้ดูที่ความเคารพ คุณธรรมอันใหญ่หลวงนั้ คือความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทำไม่ได้ อย่าคิดว่าทำแล้วได้อะไรนะอย่าไปคิดเด็ดขาด ถือว่าหน้าที่ของเป็นลูกศิษย์หน้าที่ของความเป็นลูก หน้าที่ของความเป็นน้องหน้าที่ของความเป็นผัวเป็นเมีย ทำหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์ ได้ หรือไม่ได้ไม่เกี่ยงแต่ทำโดยหน้าที่ แล้วจะได้พบความสำเร็จในชีวิตฉะนั้นหลวงพ่อก็โมทนาสาธุ กับท่านอาจารย์ ครูบาอาจารย์คือท่านเจ้าคุณ ท่านมหานิคม คุณเต็ง และมหา ฮะ ฮะ เก่ง ไม่ได้เรียกไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเรียกก็ได้ ก็หลวงพ่อนั้นก็ถือว่าเป็นหลักอ่ะ ดีก็ชม ไม่ดีก็ เตือนนะเตือนอย่าหาว่าด่าเลย ดีก็ชม สนับสนุนส่งเสริม ไม่ดีก็ให้สติ ก็มีอะไร ที่ มันอาจจะไม่ถูกใจ ไม่ถูกจิต ก็ขอวันนี้เป็นวันอโหสิ อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมต่อกัน มโนกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเมื่อมาแล้วหายกันไป ก็ขอบุญกุศลหมู่เฮาได้ทำร่วมกันมา เป็นตบะเดชะคุ้มครองป้องกันให้หมู่เฮาได้อยู่รอดปลอดภัย มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตลุล่วงไปด้วยดีกันกูผู้กูคนเถิด มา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  มาส่งส่งด้วยกัน ส่งต่อส่งต่อ เออส่งต่ออย่างนั้นแหละ เอออย่างนั้นแหละ ส่งต่อส่งต่อ อายกับตั้งยังบันได หกสิบเจ็ดเนี่ย เดี๋ยวเทหมดเทนี่ บอกเลย
วันนี้ผมมีโจกนะ
โอ้หลายรอบ หลายรอบพูดเออว่า
หลายรอบพอดี
เออ เทหมดเทนิดหน่อย เออต่อ เออเลิกโอ้ สาธุสาธุ เอาละเอาละ เทเทขึ้นไปรอบเออ เทหมด เอาละ
อืม